ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา แจกวงจรกระตุกนะครับ เป็นวงจรนี้นะครับ วงจรนี้สามารถหรี่ได้แล้วก็หยุดได้นะครับหยุดการทำงานได้นะครับ ก็เป็นวงจรเดิมนั่นแหละครับที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้นะครับ และวันนี้ผมจะมาสอนต่อ วงจรกระตุกนี้เข้ากับเครื่องด้วยนะครับวันนี้ นะครับก็เป็นวงจรนี้นะครับเป็น ที อาร์ นะครับ สี่เก้าสี่ห้า นะครับ อันนี้ขาอันนี้คว่ำลงนะครับหงายขึ้นนะครับจ้ำขาติดกันนะครับ ส่วนขาแรกนะครับ กับขากลางของตัวที่สองนะครับตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับ ต่อ C จุดนี้นะครับขั้วบวก ขั้วบวกฝั่งนี้ขั้วลบนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับขากลางของตัวแรกเข้าขาที่สามของ ตัวที่ที่สองนะครับ หันขั้วบวก มาทางขากลางของตัวแรกนะครับขั้วลบนะครับ ไปทางขาริมนะครับของตัวที่สองนะครับ แล้วก็ส่วนสองจุดนี้ก็จะมี R นะครับ สิบห้า เค นะครับ คร่อมตรง C นี่นะครับแล้วก็จะมาเข้ารีเลย์ ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเข้า วี อาร์ นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น R นะครับ หนึ่ง เค นะครับเข้า วี อาร์ สองขานี้ก็จำติดกันนะครับ และฝั่งนี้นะครับ ก็ต่อสายไฟนะครับมาเข้าขากลางนะ ส่วนอันนี้ เป็น N เอ็น โอ นะครับ เอ็น ซี นะครับเราต่อ เอ็น โอ นะครับกับ ขาคอมมอนนี่นะครับออกมาใช้งานนะครับเอาไปคร่อมตรง สวิตช์เรานะครับตรง ขาของ ชุดขับกำลังแล้วก็ไดขับนะครับ ตรงนี้นะครับสองจุดนี้นะครับเราต่อสายไฟออกมานะครับ เราก็ถอดสวิตช์ออกไปเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันสามารถหรี่ได้นะครับ นี่นะครับที่ผมต่อ นั่นก็คือสองจุดนี้นะครับ ก็เราไปครอบนะครับจุดที่เป็นสวิตช์เรานะครับสวิตช์มือกดเรานะครับ แล้วเราก็ถอดสวิตช์ของเดิมออกไปเลย นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟบวกนะครับ จุดนี้ จุดนี้ก็จะเป็นไฟลบนะครับเราก็ต่อสายไฟออกมานะครับ อันนี้สวิตช์นะครับสวิตช์ของเรานะครับสวิตช์มือกดของเรานะครับพอเราถอดออกมาจาก ของเดิมนะครับเราก็มาต่อ จุดนี้นะครับจุดขั้วลบนี่ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ส่วนขั้วบวกก็เอย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เอาไปเข้า ขั้วลบนะครับของเครื่องเรานะครับ ส่วนขั้วบวกเราก็ไปจ้ำรวมกับเครื่องเลยนะครับ จุดนี้เราก็ต่อสายไฟออกมาทั้งหมดก็สี่เส้นนะครับตรงนี้จะเป็นขั้วลบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวก ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ชมเลยนะครับ เดี๋ยวผมเทสวงจรดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงหาไฟก่อน สิบสองโวลต์ อันนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกเราก็ต่อ จุดตรงนี้เลยนะครับ นั่นก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขีดตรงนี้เลย จะได้เข้าใจ นี่นะครับ ส่วนขั้วลบก็มาขีดตรงนี้ นี่ครับตอนนี้เครื่องยังไม่ทำงานนะครับ พอเราหมุนนะครับโวลุ่ม นี่ครับมันก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ สามารถปรับได้ พอเราหมุนลงมาสุดมันก็หยุดการทำงานนะครับก็คือเป็นระบบธรรมดานะครับ อ่ะทีนี้เรามาต่อเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใช้สวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมหาเครื่องก่อน ส่วนเครื่องของผมก็หลายท่านก็คงจำได้นะครับ ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อน กล้องขึ้นไปนะครับให้มันสูงกว่านี้นะครับจะได้มอง ดีๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาละครับเครื่องของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่เราต่อไว้นะครับก่อนหน้านี้ นะถ้าใครยังไม่ได้ชมก็ กดเข้าไปชมได้นะครับ อันนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับของเครื่องเรานะครับ ก็สังเกตดูง่ายๆนะครับนี่นะครับขั้วลบนะครับมันจะมาเข้าจุดนี้ ขั้วบวกนี่มันจะเข้าจุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับตัวชุด ชุดขับกำลังนะครับแล้วก็ไดขับนะครับตรงนี้นะครับเราทำเป็นสวิตช์นะครับ ตรงนี้ ตัวที่สวิตช์อยู่กับเครื่องเรานะครับเดี๋ยวผมจะคีบแบตดูก่อนนะครับ นี่นะครับสวิตช์นะครับพอเรากด เครื่องก็ทำงานนะครับแต่ทีนี้เราถอดของเดิมออกไปนะครับ ถอดของเดิมออกไปนะครับแล้วเราก็จะเอาวงจรกระตุกนะครับ มาคร่อมนะครับทีนี้ นี่เลย นะครับ เราจะเอาจุดนี้นะครับสองจุดนี้นะครับ สองจุดนี้นะครับจุดนี้กับจุดนี้นะครับต่อสายไฟออกมานั่นก็คือนี่นะครับ เอามาคร่อมสวิตช์เลยนะครับ ไม่มีขั้วนะครับ ต่อเข้าฝั่งไหนก็ได้เลยตามใจพี่ๆน้าๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะมัดเอานะครับ จะได้ มันจะมัดได้ไหมเดี๋ยวแบตกี้ดีกว่า เดี๋ยว อันนี้ผมทำให้ดูนะครับ เป็นแนวทาง ถ้าพี่ๆนานาไปทำก็ จัดวงจรอะไรให้มันดีๆนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวไฟช็อต อันนี้ของผมก็ ยุ่งเหยิงพอสมควร อ่าได้แล้ว สวิตช์นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ เดี๋ยวผมเอาขยับออกไปหน่อย ผมก็เสียวเหมือนกันนะครับ ส่วนจุดขั้วลบนะครับ ขั้วลบเราก็ต่อสายไฟออกมานะครับ แล้วก็เอาสวิตช์นะครับ สวิตช์มือเรานะครับ ที่ถอดมานะครับ มาเชื่อมใส่ตรงนี้นะครับ หรือว่ามามัดตรงนี้นะครับ และสวิตช์ของเราอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สายสวิตช์มือกดของเราเราก็จะมาเข้า ขั้วลบนะครับขั้วลบนี่ตรงนี้นะครับ สวิตช์นะครับ สวิตช์มือนะครับ นี่ก็คือสวิตช์นะครับ สวิตช์ที่เราถอดออกมาจากตัวนี้นะครับ นั่นก็คือมาต่อสองจุดนี้นะครับนี่ ก็คือ ตัวขั้วลบนะครับ ของแบตเรานะครับ แล้วก็มาต่อในจุดของจุดนี้นะครับ นี่ครับสวิตช์ แล้วก็ ทีนี้ขั้วบวกนะครับขั้วบวกก็คือจุดนี้นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับขั้วบวกนะจุดนี้ เราก็จะไปเชื่อมกับสวิตช์เลยนะครับ ตรงนี้ เชื่อมกับเครื่องเรานะครับ ตรงไฟบวกนะครับ ขออภัย ตรงนี้นะครับ เรามามัดติดเลย ตรงนี้ นะ นี่นะครับ มามัดติดเลย อ่า เดี๋ยวขอจัดวงจรแป๊บหนึ่ง อ่าทีนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ แล้วเราก็คีบแบตดูเลยนะครับ ทีนี้ คีบเลย อ่าตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามากดสวิตช์ ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ เรายังไม่ได้หมุนวอลลุ่มนะครับ พอเราจะใช้กระตุกทีนี้เราก็ หมุนวอลลุ่มขึ้นไป นี่นะครับ สามารถหลีได้ แล้วเราก็หมุนกลับมาก็เป็นระบบธรรมดานะครับ นี่ พอเราหมุนขึ้นไปปุ๊บ ทีนี้ก็จะเป็นระบบกระตุก นี่ครับ นี่ครับ อ่ะเราลองเอาหลอดไฟมาต่อดูทีนี้ เดี๋ยวหมุนกล้องแป๊บหนึ่ง คีย์โทรศัพท์ร่วง ไหน หลอดไฟเรา เดี๋ยวหลอดร้อยวัตต์ อะไรมันนักก็ไม่รู้ เยอะจริงๆสัมภาระ ใครที่ยังไม่ดูกันใครที่ยังไม่ดูนะครับวิธีการพันนะครับหม้อแปลงก็เข้าไปดู ดูคลิปกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อน เดี๋ยวเราคีบดู กดสวิตช์ทีนี้ พอเราจะใช้แบบธรรมดา เราก็หมุนวอลลุ่มกลับลงมานะครับ นี่ครับ พอเราจะใช้กระตุกก็ เราก็หมุนขึ้น อ่านี่ครับ โอเคนะครับแบบแบตผมจะหมดแล้ว แบตจะหมด <laughs> พูดก็ แบตผมก็จะหมดแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดไฟก่อน เดี๋ยวผมขอเก็บ จุดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เพิ่มเติมวงจรนะครับนิดนึง เรียบร้อย นี่นะครับวงจรนะครับ สองขานะครับของ วี อาร์ นี่เราจำรวมกันนะครับเพื่อที่จะให้ วงจรกระตุกแล้วนะครับหยุดทำงานนะครับหยุดการทำงานเพื่อที่จะเป็นระบบธรรมดานะครับ นั่นก็คือเราใช้สวิตช์ ก็คือตัวเดียวนะครับก็คือขั้วลบนี่แหละครับสวิตช์ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้นะครับ และวันนี้นะครับผมมี เครื่องด้วยนะครับ จะมาขายนะครับ เป็นวงจรเวียดนามนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับแต่ก่อนผมก็เคยใช้อยู่ มัน มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยร้อนนะครับ เดี๋ยวผมหาว่า นี่นะครับเครื่อง ที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ใช้ดีนะครับ และผมจะสอนทำใน อี พี ถัดไปนะครับ มี ที อาร์ นะครับทั้งหมดนะครับสิบตัวนะครับรวมได้นะครับ ขับสองฝั่งนะครับ ชุดขับนะครับ แบ่งออกเป็นสองฝั่งแล้วก็จะมีวงจรกระตุกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นวงจรกระตุกด้วยอันนี้ก็จะเป็น สายนะครับที่มาต่อนะครับที่จะเอาลงน้ำนะครับสองจุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ อันนี้ใช้แบตเล็กก็ได้นะครับ ถ้าปลาใหญ่ๆนี่ระยะประชิดก็เรียบร้อยนะครับไม่เหลือ นะตัวนี้ เดี๋ยว ถ้าแบตลูกใหญ่ๆนี่จะแรงมากนะครับตัวนี้ ผมการันตีเลยแล้วก็ความร้อนก็ไม่ค่อย จะเท่าไหร่นะครับไม่เหมือน ที่เราทำทั่วไปนะครับความร้อนมันจะสูงนะครับ เดี๋ยว อันนี้ผมจะขายนะครับเครื่องนี้ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อน สวิตช์อยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยว อ๋อได้ละ ผมตกใจหมด ตอนนี้ก็ยังเป็นระบบธรรมดาอยู่นะครับ พอเราหมุน นี่ก็เป็นระบบธรรมดา พอหมุนกลับลงมา เสียงก็ดังอยู่นะครับเสียงเพราะว่าผมไม่ค่อยอาบน้ำยา ไม่ได้อาบน้ำยานะครับตัวนี้ ครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว ลองช็อตดูก่อนนะครับ นะครับ ถ้าแบตลูกใหญ่ๆนี่แรงมากนะครับตัวนี้ ผมจะขายซื้ออุปกรณ์นะครับ พวกหม้อแปลงพวก ลวดพวกอะไรนี่นะครับ มาสอนพี่ๆน้าๆนะครับทำ ต่อไปนะครับ เพราะผมเอาไว้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าจะ ไปซื้ออุปกรณ์แค่มาทำนี่ก็ ตรงๆเลยไม่มีตังค์ นะครับ ก็ต้องทำ ขายสักเครื่องหนึ่งนะครับ พอได้ตังค์นะครับ มาซื้ออุปกรณ์นะครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะสอนพี่ๆน้าๆนะครับทำต่อไปนะครับ ตรงนี้ขับสองฝั่งนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ฝาไม้นะครับ สนใจก็ ช่องทางติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้นะครับ นี่นะครับ เฟซผมนะครับ พงพันธ์สุวรรณนะครับ ทัก กันเข้ามาได้เลยนะครับ แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ